ลำดับถัดไปนะครับ เราจะมาเรียนเรื่องสัดส่วนนะครับ สัดส่วนก็คือทำให้มันเท่ากันนะครับ2อัตราส่วนนั่นเองนะครับ มาดูนะครับ เขาบอกสัดส่วนนะครับ คือประโยคสัญลักษณ์ที่แสดงการเท่ากันของ2อัตราส่วนเห็นไหม A ต่อ B B ต่อ C A ต่อ B เท่ากับ C ต่อ D เรามาดูกันว่ามันประมาณไหน เช่นอย่างนี้ดีกว่า 3 ต่อ 5 เพราะนั้นต่อไปมันเท่ากันคืออะไรครับ คือ 6 ต่อ 10 อย่างนี้นะครับ เพราะนั้นเช่นตัวอย่าง เขาบอก 4 ต่อ 8 เท่ากับ 12 ต่อ x x คืออะไรล่ะ หาค่า x เพราะนั้น 4 ส่วน 8 นะครับ จากหารนะครับทำไงครับ จากหารย้ายมาฝั่งนี้ ย้ายมาฝั่งนี้ก็จะกลายเป็น x เท่ากับ 12 คูณ 8 หารด้วย 4 เพราะนั้น 4 1 4 4 2 8 เพราะนั้น x จึงเท่ากับ 24 โดยประมาณนี้นะครับ มาดูนะครับ แบบฝึกหัดที่ 2.2 ก จงหาค่าของตัวแปรที่กำหนดให้ต่อไปนี้ ข้อที่ 1 x ส่วน 20 เท่ากับ 4 ส่วน 5 เพราะนั้นวิธีทำ x ส่วน 20 เท่ากับ 4 ส่วน 5 นะครับ x เป็นคูณ เพราะนั้นย้ายอะไรไปเลยครับ จากคูณย้ายมาเป็นจากหารย้ายมาเป็นคูณ เพราะนั้นตัด 5 1 5 5 4 20 เพราะนั้น 4 4 16 นะครับ เพราะนั้น x ตอบ x เท่ากับ 16 เห็นไหม ข้อที่ 2 y ส่วน 9 เท่ากับ 18 ส่วน 12 เพราะนั้นเหมือนเดิม y วิธีทำ y ส่วน 9 เท่ากับ 18 ส่วน 12 y เป็นคูณอยู่แล้วอยู่กับที่ซะ จะกลายเป็น 18 คูณอะไรครับ คูณ 9 หารด้วย 12 ตัดแม่อะไรได้ครับ ตัดอะไรอันไหนก็ได้นะแต่เรานะครับ ถ้าครูตัดไม่ 3 อันนี้ได้ 4 อันนี้ได้ 3 4 เลยครับ 4 2 นะครับ ได้แค่ 2 มอได้ไม่ 2 ครับ อันนี้ได้ 9 y นั่นครับเท่าไหร่ครับ 9 3 27 ส่วน 2 หรือเท่าไหร่ครับ 13.5 นะครับ ข้อถัดไปข้อที่ 3 3 ส่วน 9 เท่ากับ 1 ส่วน b วิธีทำ เพราะนั้น 3 ส่วน 9 เท่ากับ 1 ส่วน b b เป็นหาร ย้าย b มาฝั่งนี้ เพราะนั้นกลับด้านก็จะกลายเป็น 9 ส่วน 3 เพราะนั้นตัดได้เลยครับ ก็จะกลายเป็น 3 1 3 3 3 9 b จะเท่ากับ 3 นะครับ ข้อที่ 4 10 ส่วน 3 เท่ากับ m ส่วน 9 เห็นไหม m เป็นอะไรอยู่ m เป็นคูณใช่ไหมครับ ก็ได้แค่10 ส่วน 3 เท่ากับ m ส่วน 9 เพราะนั้น m อยู่กับที่ย้ายอะไรมาแทน ย้าย 9 มาคูณแทนนะครับ ได้เป็น 3 1 3 3 3 9 เพราะฉะนั้นเท่ากับเท่าไหร่ครับ m จึงเท่ากับ 30 ข้อที่ 5 5 ส่วน m เท่ากับ 35 ส่วน 49 บางทีอ่ะมันมองมันก็ออกแล้วนะนักเรียนว่ามันต้องตอบว่าอะไรนะครับ จริงไม่ต้องมานั่งหาด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะนั้นวิธีทำนะครับ 5 ส่วน m เท่ากับ 35 ส่วน 49 เพราะนั้น m เป็นหารใช่ไหมก็ย้ายมาอยู่ฝั่งนี้ ก็จะเป็น 5 คูณ 49 ส่วน 35 อะไรตัดได้ครับ แม่ 7 7 5 35 7 7 49 5 1 5 5 1 5 m จึงเท่ากับ 7 เห็นไหมบางทีมันไม่ต้องมานั่งวุ่นวายทำจริงเราก็คูณไปเลยเนี่ย คูณอะไร คูณ 7 เพราะฉะนั้น 7 คูณอะไรได้ 49 ก็ 7 7 นะครับ ง่ายนะครับจริงๆแล้ว ข้อ 6 1 ส่วน a เท่ากับ 5 ส่วน 16 เหมือนเดิมครับ วิธีทำ 1 ส่วน a เท่ากับ 5 ส่วน 16 a เป็นหารย้ายมาทางนี้ก็จะกลายเป็นคูณเห็นไหมก็เป็น 1 คูณ 16 หารด้วย 5 นะครับ a จึงเท่ากับนะครับ 16 ส่วน 5 นะครับ ตัดแล้วมันไม่ลงนะครับ หรือก็ได้ หรือ 5 อะไรครับ 5 35 เป็น 3.2 เท่ากับ a นะครับ ถูกไหม 3 5 15 ใช่ไหมนะครับ 6 ข้อ จิ๊บๆนะครับ